ติ๊งโน๊ตวิวาห์ลูกสาวป๋องสุพรรณสินสอดเงินสด 10 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วสำหรับติ๊งโน๊ต ฐิติพงษ์วโรกรนักแข่งรถจักรยานยนต์ ชื่อดังอดีตแฟนหนุ่มของพิธีกรนางงามสาวบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีที่ควงแฟนสาวปุ๊กสุธาสินีลูกสาวเซียนพระดังป๋องสุพรรณเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อ 20 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา หลังคบหาดูใจมาได้พักใหญ่สำหรับบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นมีทั้งคนในครอบครัวรวมถึงญาติญาติ และเพื่อนสนิทมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยทีมงานช่วงเช้าเป็นชุดไทย ช่วงงานเย็นผู้หญิงเป็นทีมสีชมพูผู้ชายสีโทนเข้มในส่วนของสินสอด เป็นเงินกว่า 10 ล้านบาททองคำ100 บาท รวมมูลค่า 10 ล้านกว่าบาทหลังเสร็จสิ้น พิธีกรติ๊งโน๊ตเปิดใจว่าก่อนหน้านี้เคยศึกษาดูใจผู้หญิงมาเรื่อยๆ แต่พอมาเจอปุ๊กและทราบในตอนหลังว่าเป็นลูกใครก็อยากแสดงความจริงใจให้อีกฝ่ายเชื่อถือ และเชื่อใจพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น พร้อมทั้งบอกว่าคิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่เพราะไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นอยู่ด้วยแล้วรู้สึกดีเลยอยากเปิดใจอีกครั้งพอลองคบก็เข้ากันได้และต่างคนต่างปรับตัวเข้าหากัน ส่วนที่คนแซวว่าเป็นเขยหมื่นล้านเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตนเพราะเงินของพ่อป๋องเป็นของพ่อ ในส่วนสินสอด 10 ล้านกว่าบาทเราเป็นคนให้เองทางครอบครัวเจ้าสาว ไม่ได้เรียกร้องอะไรสุดท้ายเงินส่วนนี้ก็เป็นเงินในการสร้างอนาคตของเราด้านเจ้าสาวบอกว่าเห็นความพยายามของอีกฝ่ายที่ขับรถมาหาเกือบทุกวันก่อนหน้านี้ เคยมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีแต่พอมาอยู่ด้วยก็รู้สึกดีมีความสุข ไม่มีปัญหากัน เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews